วันนี้น้องผ้าไหมเหมารอบเลยนะครับ ไม่มีเด็กๆมาเล่นนะครับ เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลานะครับ พอดีคนไม่เยอะก็ สบายหน่อยครับ ไม่วุ่นวาย ทำอะไรลูก โอ้โห ได้อะไรครับ เอามาวางตรงกลางเลย วางตรงกลางเลยครับลูก แล้วก็ชนกัน โอเค ชนกันเลย ปั้ง ปั้ง เก่งมากลูก เล่นเองเป็นนะครับ ต่อด้วยการยิงปืน นี่คือการยิงปืนของน้องผ้าไหมนะครับ พิ้วพิ้วพิ้วเลย ไปไหนต่อลูก โอ้ ยิงปืนอีกแล้ว นะครับ ชอบมากเลยในการยิงปืนของเด็กเล่นที่นี่ มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะลูก ทำได้ไหม